มิวคิดว่ามันอ่ะค่อนข้างมีขนาดที่เล็กนะกินขาดจริงๆนะคะ เป็นตัวท็อปของ Milwaukee นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวจะพาทุกคนนะคะไปรีวิวนะคะ เรียกได้ว่าเป็น เครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็จริงๆว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะฮิตนะคะใน Milwaukee เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกโหมดการใช้งานหนึ่งนะคะ ซึ่งโหมดการใช้งานนี้นะคะ ก็จะเป็นจำพวกของ automotive นะคะ นี้เลยนะคะ เป็นบล็อกขวัญใจของนักซิ่งทั้งหลายนะคะดูจากลักษณะภายนอกของมันนะคะ ก็คือกระชับรัด เรียกว่ากระทัดรัด ไม่ใช่กระชับรัด กระทัดรัดนะคะ เหมาะมือมากเลยอ่ะเดี๋ยวมิวถอดแบตออกก่อนนะคะ เพราะว่ามิวใส่แบตมาอยู่นะคะ3 แอมป์ถอดออกแบตออกมาแล้วนะคะ นี่รูปร่างลักษณะหน้าตามันก็คือพอดีมือนี่แหละนะคะ เรียกได้ว่าพอถือแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยโอเคเลยนะคะ หัวเป็น1/2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรงบิดมาเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้แรงบิดสูงสุดถึง 300 นิวตันนะคะ อัตราการกระแทกสูงสุดนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ เวลาบล็อกเขาทำงานเนี่ยไม่ใช่แค่หมุนอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีการออกแรงในแนวตั้งด้วยนะคะ อัตราการกระแทกค่ะ ตั้งแต่ 2,400 รอบนะคะ ยาวไปจนถึง 2,600 รอบต่อนาทีเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถใช้กับน็อตเบอร์สูงสุดได้นะคะ คือ M20 นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูเขาเรียกไม่ใช่ดู มาได้ยินดีกว่าว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างในแต่ละระดับความเร็วของในแต่ละระดับรอบของมันนะคะ อันนี้เป็น speed ที่ 1 ค่ะ เสียงมันนะคะ ค่อนข้างที่จะเบาเลยตัวนี้นะคะ เร่ง speed เป็น speed ที่ 2 ค่ะ ก็แรงขึ้นมาหน่อยนะคะ สูงสุดค่ะ 3นะคะ เรามาดูความเร็วรอบของไอ้เจ้าตัวนี้เลยดีกว่านะคะ ความเร็วรอบสูงสุดนะคะอยู่ที่ 2,500 นะคะ เริ่มตั้งแต่ 1,700 ถึง 2,500 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วก็แรงบิดมันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ มากสูงสุดถึง 300 นิวตันนะคะ ระบบแบตของเขาเนี่ยยังเป็นระบบ filled brushless ก็คือเป็นเรียกง่ายๆตรงๆเลยนะคะว่าเป็นตัวท็อปของ Milwaukee นั่นเองค่ะ ก็นี้นะคะเป็นรีวิวคร่าวๆนะคะของ Milwaukee by Sangchai นะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้า FIW หรือว่า Block นะคะ 1/2 นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้า Milwaukee by Sangchai ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อเรามาตรงใต้คลิปก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย